ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมส์ เพียสจากดีแอธเลติกรายงานว่า เมื่อคุณลองมองย้อนกลับไปดูผู้เล่นของสเปอร์เกือบทุกคนสำหรับท่าทีในการฉลองชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลที่เปรียบเสมือนการคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาครองได้ในที่สุด ทั้งที่เป็นการเอาชนะคู่แข่งเพียงหนึ่งเกม นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่ง และยากที่จะต่อกรด้วยมากแค่ไหน การภูมิใจของเหล่าผู้เล่นสเปอร์ที่แสดงออกมา มันก็บ่งบอกแล้วว่าการเอาชนะลิเวอร์พูลได้นั่นก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรของพวกเขา ลิเวอร์พูลแพ้แต่ผลงานกลับเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พวกเขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง และถึงจะแพ้แต่ผู้เล่นทุกคนก็รู้ว่า พวกเขายอดเยี่ยมและมีความแข็งแกร่งต่อคู่แข่งของพวกเขามากแค่ไหนกัน ทั้งโดมินิค โซโบสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ต่างก็มีการยกระดับความสามารถของพวกเขามากขึ้น หลังจากที่ย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ตามตัวเลขค่าเฉลี่ยสถิติทุกๆอย่างของทั้งคู่สามารถเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากย้ายมาเมื่อเทียบกับทีมเก่าของพวกเขาในการทำงานที่คล้ายกันจากฤดูกาลที่แล้ว สถิติของแม็ค อัลลิสเตอร์ค่อนข้างที่จะน่าทึ่งอย่างมากเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วของเขากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน การย้ายมายังทีมลิเวอร์พูลและต้องเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ตัวเลขแสดงให้เห็นว่าเขาทำงานหนักขึ้นมากเลยทีเดียว เช่นเดียวกับดอม ความ smooth ในค่าเฉลี่ยต่างๆ ดูมีความมั่นคงมากขึ้น แม้ว่าจะยังไม่ได้มีลูกจ่ายแบบ key pass แต่ก็ต้องยอมรับว่าดอมนั้นโดดเด่นในเรื่องการทำงานได้หนักเสมอในสนาม ทั้งคู่ยกระดับของตัวเองอย่างมากเมื่อเข้ามาอยู่ในมือของเจอร์เก้น คล็อปป์จริงๆ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะย้ายมาสู่ทีมลิเวอร์พูลในเวลาที่เหมาะสมด้วยกันทั้งคู่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแดนกลางแบบยกเครื่องใหม่ทั้งหมด พวกเขาเข้ามาเป็นกำลังสำคัญได้ในทันที และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่เพื่อนร่วมทีมมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ฟรานเซียส ปาทูรายงานว่ามีการพบเห็นทีมงานแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลเข้าไปชมเกมระหว่างเอซีมิลานปะทะลาซิโอเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตามรายงานระบุว่าแมวมองของทีมลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจและเข้าไปติดตามดูฟอร์มการเล่นของทีโอ เอร์นันเดสแบ็กซ้ายมิลานและนิโคโล โลเวลล่ามิดฟิลด์ตัวรับของลาซิโอสำหรับในเกมนี้ ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของ2นักเตะนี้เป็นอย่างมาก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาเข้าไปชมเกมของทั้งคู่ แต่ก็ยังพบเห็นบ่อยๆในสนามแข่งของทั้งมิลานและลาซิโออีกด้วย รูเต้ คาโดโซภรรยาของดิโอโก้ โชต้ากองหน้าลิเวอร์พูลแสดงความไม่พอใจกับการตัดสินของกรรมการภายหลังหงส์แดงแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา นัดดังกล่าวลิเวอร์พูลมองว่าพวกเขาเสียผลประโยชน์จากการทำหน้าที่ของทีมผู้ตัดสินอย่างมาก เพราะมีนักเตะ2คนที่โดนไล่ออกจากสนาม โดยที่โชต้าคือหนึ่งในนั้นซ้ำร้ายยังมีจังหวะที่ถูกริบประตูเพราะกรรมการตัดสินว่าเป็นจังหวะล้ำหน้า ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีก ทั้งนี้คาโดโซโพสต์ภาพจากจังหวะหนึ่งในใบเหลืองของโชต้าลงบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต พร้อมกับพิมพ์ข้อความว่าจังหวะนี้เป็นใบเหลือง และใส่อิโมจิรูปหน้าตัวตลกเพื่อจะสื่อว่านี่เป็นการตัดสินที่น่าขำสิ้นดี แถมหลังจากนั้นเธอยังโพสต์แถลงการจากคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ หรือ PGMOL ที่พูดถึงความผิดพลาดเกมดังกล่าว พร้อมกับใส่ข้อความว่าเกมนี้โดนล็อกผลเอาไว้ด้วย คริสตันอดีตกองหน้าคนดังกางแขนปกป้องดาเรนอิงแลนด์และแดนคุกสองกรรมการ VAR ควรได้รับโอกาสทำหน้าที่ แม้ก่อความผิดพลาดใหญ่ ระหว่างเกมท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะลิเวอร์พูล 2-1 เมื่อวันเสาร์ เกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเกิดปัญหาคาตาในจังหวะที่หลุยส์ ดิอาซหลุดไปยิงประตูขึ้นนำให้ทีมเยือน แต่โดนไลน์แมนยกธงล้ำหน้า ทีม VAR เช็คภาพอย่างรวดเร็วก่อนยืนยันคำตัดสินว่าไม่เป็นประตู ท่ามกลางความกังขาของแฟนบอลทั่วโลกต่อมา PGMOL สั่งพักงานอิงแลนด์และคุกไม่ให้ทำหน้าที่ในเกมระหว่าง Nottingham Forest กับ Brentford คืนวันอาทิตย์ และคู่ระหว่างฟูแล่มกับเชลซีคืนวันจันทร์ตามลำดับ ซัตตันกล่าวว่าดาเรนอิงแลนด์ผู้ตัดสิน VAR และแดนคุกผู้ช่วยทำพลาดอย่างน่าเกลียด แต่คุณรู้ไหมว่าพวกเขาจะรู้ดีกว่าใครทั้งหมด พวกเขาไม่ต้องให้แฟนๆล่าหัวเสียบประจานเพื่อที่จะตระหนักว่าพวกเขาทำผลงานได้กากแค่ไหน พวกเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนที่จะใช้เวลาในวันอาทิตย์ไม่คิดเรื่องอื่นใดนอกจากย้อนกลับไปดูการล้ำหน้าของหลุยส์ ดิอาซผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอิงแลนด์กับคุกไม่บอกไซมอนฮูเปอร์กรรมการให้หยุดการเล่นตอนที่พวกเขาตระหนักได้ว่าท็อตแนมกำลังจะไปเล่นฟรีคิก ใช่เลยผมรู้ว่ากฎเขียนว่าคุณทำแบบนั้นไม่ได้เมื่อเกมเริ่มต้นไปแล้วแต่ผลที่ตามมามันคงไม่ได้ร้ายแรงเท่านี้อะไรมันจะเลวร้ายได้กว่านี้อีกหากพวกเขาบอกฮูเปอร์ให้หยุดการเล่นเพราะลิเวอร์พูลควรจะนำ 1-0 ท็อตแนมอาจโมโหแต่ลึกๆแล้วพวกเขาน่าจะรู้ดีว่ามันคือประตูที่ถูกต้องตามกฎและควรได้อิงแลนด์กับคุกควรทำแบบนี้จะดีกว่าและรับมือกับการแหกกฎเล็กๆน้อยๆไป ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาควรตกงานหรือเปล่าเพราะม็อบกระหายเลือด พวกเขาสมควรได้รับโอกาสอีกครั้งเมื่อพ้นเวลาที่ถูกลงโทษไปแล้วมันยากที่จะรู้ว่าการเดินทางไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ของอิงแลนด์กับคุกส่งผลกระทบอะไรหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องฉลาดในการทำแบบนั้นในคืนก่อนหน้าเกมยักษ์ใหญ่ซึ่งนี่คือสิ่งที่ Harvard Webb และ PGMOL ต้องเข้ามามีส่วนร่วมให้มาก อลิสซอน เบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกอีกครั้งแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดได้ หงส์แดงบุกไปโดนท็อตแนมฮอสเปอร์เฉือนชนะ 2-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการทำเข้าประตูตัวเองของเจลมาติปในขณะที่พวกเขาเหลือตัวผู้เล่นเพียง 9 คนซึ่งนับเป็นการแพ้ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยแต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างโดยอลิสซอน เบเกอร์ในทวารมือหนึ่งสามารถทำลายสถิติการเซฟต่อเกมลงได้ซึ่งเจ้าตัวทำไปทั้งหมด 8 ครั้งซึ่งกลายเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกไปด้วย สำหรับสถิติเดิมนั้นเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลเหลือ 10 คนและบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 2-1 เมื่อเดือนก่อนโดยครั้งนั้นอาลีสามารถเซฟได้ทั้งเกม 7 ครั้งด้วยกัน สื่อแฉซาลาห์รับเล็กกับลิเวอร์พูล week ละ 1 ล้านปอนด์สื่ออังกฤษเผยอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไม่รีบร้อนทิ้งลิเวอร์พูลไปโกยเงินในโปรลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์ว่าเป็นเพราะลำพังตอนนี้ซาลาห์ก็รับเงินกับลิเวอร์พูลในเรท 1 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่แล้วนับรวมทั้งค่าจ้างเพียวๆและรายได้ต่างๆจากโบนัสรายรอบ ยอดดาวยิงอียิปต์ถูกตามตื้อจากอัลอิตติฮัดอย่างจริงจังโดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอสถิติโลก 150 ถึง 200 ล้านปอนด์มาแล้วแต่ทีมหงส์แดงยังใจแข็งบอกปัดทุกข้อเสนอไปโดยต้องการให้ซาลาห์อยู่เป็นแกนหลักไล่ล่าความสำเร็จทุกรายการต่อไป ในข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดนั้นยังมีกระแสข่าวว่าพร้อมจ่ายเงินให้ซาลาห์ถึงหลักปีละ 100 ล้านปอนด์เมื่อพวกเขาต้องการให้อดีตแข้งโรม่าเข้าไปเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ประจำลีกและประสานงานล่าตะข่ายร่วมกับคาริมเบนเซม่าที่ได้มาจากเรอัลมาดริด ล่าสุดเดอะการ์เดียนระบุว่าอันที่จริงซาลาห์ก็รับเงินกับลิเวอร์พูลในหลัก 1 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่แล้วโดยไม่ต้องพึ่งเงินจากโปรลีกซาอุแต่อย่างใด รายงานเผยโดยอ้างอิงข้อมูลที่รามีอับบาสฝ่ายกฎหมายและที่ปรึกษาของซาลาห์เปิดเผยไว้กับ Harvard Business School ว่าพวกเขามีรายได้เข้ากระเป๋าถึงหลัก 1 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ รายได้หลักนี้มาจากการบวกกันของเงินค่าจ้าง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้กับดาวยิงอียิปต์ภายหลังการต่อสัญญาฉบับใหม่เมื่อปีที่แล้วกับเงินจากสปอนเซอร์เจ้าต่างๆพร้อมโบนัส รายได้สัปดาห์ละ 1 ล้านปอนด์ยังหมายถึงเงินที่เข้ากระเป๋าดาวเตะวัย 31 ปีในหลักประมาณ 50 ล้านปอนด์ต่อปีแม้ในตัวเลขเหล่านี้จะยังไม่ได้ผ่านการหักภาษีก็ตาม สำหรับซาลาห์ยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึงปี 2025 และในขณะที่มีการคาดหมายว่าอัลอิตติฮัดจะเปิดฉากทาบทามอีกครั้งในตลาดรอบหน้ามกราคม 2024 แต่ก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบอกปัดไปอยู่เช่นเดิม ประเด็นฉาว VAR ถ้าลิเวอร์พูลจะต่อสู้ด้านกฎหมายกับ PGMOL ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso แรงกระเพื่อมต่อเนื่องจากความล้มเหลวของ VAR ในเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมลิเวอร์พูลได้เปิดแถลงการเหมือนเป็นการต่อสู้ร้องหาความยุติธรรมเราจะพยายามสำรวจตัวเลือกต่างๆเท่าที่เป็นไปได้เพื่อพิจารณาถึงความจำเป็นในการยกระดับและหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ย้อนถึงเหตุการณ์จากวันนั้นคือจังหวะที่ลิเวอร์พูลถูกริบประตูจากหลุยส์ ดิอาซมันเกิดข้อกังขาที่ว่า VAR ที่ทำหน้าที่โดยดาเลนอิงแลนด์พลาดที่ไม่กลับคำตัดสินหลังภาพรีเพลย์ชี้ชัดดิอาซไม่ล้ำหน้าแต่อย่างใด PGMOL หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องผู้ตัดสินทั่วราชอาณาจักรฟุตบอลอังกฤษ ยอมรับตามตรงถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น พร้อมระบุว่าเป็น significant human error หรือความผิดพลาดของมนุษย์ที่ร้ายแรงมากๆ แล้วต่อมาอิงแลนด์ได้ถูกถอดจากการทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่ 4 ในเกมคืนวันอาทิตย์ระหว่าง Nottingham Forest เจอ Brentford เท่านั้นไม่พอเรื่องปรากฏอีกว่าอิงแลนด์เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานผู้ตัดสินอังกฤษ รวมถึงไมเคิลโอลิเวอร์ไปรับงานที่ลีกสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตอนวันพฤหัสบดี ในแถลงการณ์ของลิเวอร์พูลเรียกร้องถึงความโปร่งใสเต็มรูปแบบ และไม่มีข้อเสนอให้แข่งใหม่ เพียงแต่อยากให้ PGMOL ปล่อยเสียงการสื่อสาร ระหว่างผู้ตัดสินกับทีมงาน VAR แล้วพวกเขาจะค้นหาความจริงได้อย่างไร และมุมมองทางด้านกฎหมายจะทำอะไรได้บ้าง The Athletic นำเรื่องนี้มาวิเคราะห์ถึงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น ถามว่าลิเวอร์พูลสามารถเอาผิดทางกฎหมายได้หรือไม่ แดนแชปแมนหุ้นส่วนและหัวหน้าด้านกีฬากับการจ้างงานของลีชเพียวบอกว่ามันเป็นเรื่องยากที่ลิเวอร์พูลจะหาทางฟ้องร้องได้ เขาเผยว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะทำและอาจจะได้รับการสนับสนุนจากสโมสรส่วนใหญ่ด้วย ก็คือการบอกว่ามันไม่สามารถยอมรับอะไรแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว และมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบยกเครื่องเป็นการด่วน ถ้ามองกันตามความเป็นจริงนั้น ผมมองไม่เห็นหนทางที่จะดำเนินเรื่องทางกฎหมายได้เลย แต่บางครั้งคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องทำการฟ้องร้องแบบรุนแรงหรอก คุณต้องการแค่ประเด็นที่สามารถใช้ถกเถียงได้ แล้วจากนั้นก็นำมันมาใช้จุดประเด็นสำหรับการเปลี่ยนแปลง ผมมองไม่เห็นทางไหนเลยว่ามันจะช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันในเกมนั้นๆได้ เพราะคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้หรอกว่าเกมมันจะเปลี่ยนไปหากลูกนั้นถูกนับให้เป็นประตู ด้านฮันนาเคนฝ่ายประสานงานระดับสูงในทีมไขข้อพิพาทของออนไซด์ลอเห็นด้วยว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆ ที่การฟ้องร้องทางกฎหมายจะประสบความสำเร็จได้ เธอบอกว่าการตัดสินในสนามมักจะไม่ถูกเข้าแทรกแซงหลังจากจบการแข่งขันไปแล้ว มันมีข้อยกเว้นเพียงไม่กี่กรณีที่จะทำให้มีการแทรกแซงได้ อย่างเช่นมีหลักฐานว่ามันมีการทุจริตอย่างชัดเจนเป็นต้น เป้าหมายการฟ้องร้องจะอยู่ที่การขอให้มีการลงโทษอย่างเป็นทางการ หรือไม่ก็ขอให้มีการยกเลิกการแข่งขัน ถ้าเกิดลิเวอร์พูลพยายามที่จะให้มันกลับมาเตะกันใหม่แล้วก็ มันก็มีโอกาสน้อยมากๆที่พวกเขาจะสมหวัง และพวกเขาก็ไม่ได้เรียกร้องขออะไรแบบนั้นด้วย ไม่อย่างนั้นสโมสรอื่นๆ คงจะพยายามทำแบบเดียวกัน ขณะที่เดฟกูมาพามะ ทนายด้านกีฬาและผู้อำนวยการของพามาสบอกว่าแถลงการของลิเวอร์พูลเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์ด้านการสื่อสารที่เป็นการทำเพื่อทำให้พวกเขายังจูงใจคนอื่นได้ และแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะไม่ยอมเป็นเหยื่อแบบเงียบๆ เขาเองก็บอกเช่นกันว่าการต่อสู้ทางกฎหมายมันแทบไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเลย คุณจะทำอะไรจากการฟ้องร้องได้กัน คุณอยากได้เงินเป็นค่าเสียหายจากการฟ้องร้องงั้นเหรอ คุณจะเรียกร้องเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ คุณจะทำอย่างนั้นตอนจบฤดูกาลเหรอ หรือจะทำเพื่ออยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไม่มีโอกาสได้ทำการตัดสินเกมฟุตบอลอีก ถ้าเป็นในกรณีหลังแล้วก็มันก็ควรจะต้องขึ้นอยู่กับการดำเนินการมาตรการทางวินัยของทาง FA เอง การเรียกร้องการลุกขึ้นสู้ไม่ได้เพื่อย้อนกลับไปให้แก้อดีต เพียงแต่ต้องการให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นต่อจากนี้และตลอดไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ